สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิวเนาะสินค้านะครับลายกาชาปองของขบวนการมือปราบเดกะเรนเจอร์นะครับ โดยอันนี้จะเป็นสินค้าที่ชื่อชุดว่า Full Color Hero Tokusou Sentai Dekaranger นะครับ เป็นกาชาปองเนาะที่ออกเมื่อปี 2004 นะครับ โดยอันนี้ผมนำมาให้ดูทั้งหมดเป็น 2 ชุดนะครับ เขาจะออกมาทั้งหมด 3 ชุดนะครับ แต่ว่าวันนี้มาให้ดูก่อน 2 ชุดเนาะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะให้ดูใบปิดก่อนนะครับ ที่จะมากับกาชาปองเนาะ โดยที่ตอนหมุนนะมันก็จะใบปิดจะอยู่กับไข่แล้วก็ตัว figure 1ตัวนะครับ โดยอันใบปิดอันแรกนะครับ จะเป็นอันนี้ครับ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ โดยจะโชว์ line up ของตัวละครที่อยู่ในกาชาปองเซตนั้นนะครับ อันนี้เป็น line up ทั้งหมดนะครับ โดยจะมีเดกา Red Deka Blue นะครับ Deka Green Deka Yellow Deka Pink แล้วก็ Dekaranger Robo นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบทั่วๆไปเลยเนาะ เป็นน่าจะคู่มือหรือเปล่า คำเตือนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ นี่นะครับด้านหน้า ก็จะเป็นกระดาษธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใบปิดอันที่2นะครับ ของเซตที่2เนาะ จะมีเดกาเรสอยู่ข้างหน้ากับเดกาไบแล้วก็เดกามาสเตอร์นะครับ อันนี้เป็น line up ด้านในนะครับนี่นะครับ จะมีเดกาเลสอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นท่าถือปืนคู่นะครับ เดกามาสเตอร์นะครับด็อกกี้คูเกอร์เดกาเบรกหรือเปล่าใช่ไหม แล้วก็เดกาไบโลโบแล้วก็ตัวกิกกี้ของเรื่องนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาชื่ออะไรนะครับ โอเค อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นเหมือนกันเนาะ จะเป็นพวกคู่มือคำเตือนต่างๆนะครับ โดยลายนี้จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นลายแรกของกาชาปองชุดนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแต่ละตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Dekaranger Robo นะครับ น่าจะชื่อนี้เนาะ ก็คือชิ้นส่วนนะครับ จะสามารถถอด แขนได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เหมือนผมไม่ได้แกะนานเนาะ เลยไม่รู้ว่ามันละลายติดกันไปแล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนขาก็ถอดได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่เสี่ยงถอดดีกว่า เดี๋ยวมันจะ พังเอานะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นงานค่อนข้างเก่าแล้วเนาะ อันนี้ด้านหลังนะครับ โดยลงสีมาก็ค่อนข้าง พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็เนาะตามงานเป็นงานกาชาปองนะครับ จะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายเนาะ อันนี้ด้านข้างนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะมีถือปืนที่มือขวาด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนสีแดงจะไม่ใช่ part ใสแบบ ตัวของ Deluxe นะครับ อันนี้จะเป็นหน้านะครับ ก็ถือว่า เอามาวางคู่ก็โอเคนะครับ แต่ว่าตัวจะค่อนข้างเล็กเนาะ ก็คือจะสูงเท่ากับ Dekaranger ที่เหลือเลยนะครับ ไม่ได้สูงโดดไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับ จะมีสัญลักษณ์ด้วยนะครับ ถือว่าลงสีมาก็ พอใช้ได้นะครับ มีหมายเลขเนาะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ SPD รูปหัวหมานะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเบอร์2เนาะ SPD เหมือนกันนะครับ เบอร์3นะครับ เป็นตัวเทรลเลอร์เนาะ ก็มี SPD แล้วก็หัวหมาติดมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์4นะครับ มีสัญลักษณ์มาด้วยเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นเดกะเรสนะครับ จะมายืนในท่า pose ถือปืน แล้วก็เล็งไปด้านหน้านะครับ โดยในตัวของ figure กาชาปองนะครับ จะแถมก้อนน้ำแข็งมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ งานค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ สีก็เลยออกเหลืองไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าไม่มี ก็ยืนไม่ได้นะครับ ต้องมี <laughs> เพราะว่าจัดว่ายืนค่อนข้างยากเลยนะครับ อันนี้เป็นให้ดูรายละเอียดตรงหน้านะครับ ถือว่าทำรายละเอียดออกมาโอเคเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงสีหัวหมาด้านบนมาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงป้ายก็จะ ไม่มีนะครับ ที่เขียนว่า SPD นะครับ จะมีมาอยู่ตรงเข็มขัดแทนเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นซองปืนนะครับ มีสัญลักษณ์มาให้เนาะ แต่ก็ไม่ได้ลงสีอะไรมานะครับ ตามตัวก็จะมีรอยยับ ของเสื้อผ้าเหมือนสูท actor ในหนังด้วยนะครับ อันนี้ผมติดกาวไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกันนะครับ เพราะว่าเวลามันล้ม ทีหนึ่งนี่ก็ชิ้นส่วนกระจายหายได้เลยครับ ด้านข้างนะครับ หูสีแดง ก็ไม่ได้ทำเป็น part ใสมานะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นปีที่ผลิตนะครับ เป็นปี 2004 นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์แปลงร่างอยู่ด้านหลังนะครับ โดยลงสีก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับชิ้นงานระดับ กาชาปองนะครับ ไม่ได้ถือว่าแย่เลยเนาะ อันนี้เป็นปืนนะครับ น่าจะชื่อ D Magnum หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ ทั้งสองข้างนะครับ โอเค ด้านล่างก็จะมีเขียนนะครับว่า เป็นตัวที่1เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย 1R 1L นะครับ ก็จะคู่กับฐานน้ำแข็ง 1R นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันนะครับ ตัวที่2ก็คือเดกะบลูนะครับ จะมาในท่าถือปืนไรเฟิลของเขานะครับ แล้วก็เล็ง ไปด้านหน้าเนาะ จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าสีโอเคเลยนะครับ รายละเอียดก็จะเหมือนกับเดกะเรสเมื่อครู่นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เนาะ คล้ายๆกันเลยนะครับ ซึ่งบนหัวก็ไม่ได้ลง สัญลักษณ์รูปหมามาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพราะด้วยกันที่มันเล็กนะครับ ส่วนอันนี้งานมันเก่าแล้วเนาะ มันโดนความร้อนอะไรมาบ้าง ปืนมันก็เลยจะ ไม่ตรงแล้วนะครับ จะงอมาด้านล่าง ยิงแบบเบี้ยวๆไปเนาะ จะเป็นท่าถือปืนนะครับ นี่นะ จริงๆสามารถถอดออกได้นะครับ แต่ว่า ผมได้ติดกาวไปแล้ว ด้านข้างจะเป็นเหมือนช่องใส่อุปกรณ์ที่เป็นปืนของเขานะครับ ก็ถือว่าตอนแรกผมนึกว่าจะทำเป็น part ทึบมา แต่ว่าเขาเจาะรูมาให้ด้วยก็โอเคนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเดกาเลสนะครับ ใต้เท้าก็จะเหมือนกันนะครับ เป็น 2R นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ลง 2R ไว้ใต้เท้านะครับ จะมีที่ก้อนน้ำแข็งเนาะ อันนี้เป็น 2L นะครับ จะถือว่ารายละเอียดโดยรวมก็โอเคหมดเลยนะครับ สำหรับตัวต่อมานะครับ หมายเลข3นะครับ เดกะ3หรือเดกะกรีนนะครับ จะมาในท่าถือปืนที่มือขวาข้างเดียวนะครับ เล็งไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับ รายละเอียดก็จะคล้ายๆเดกะเรดกับเดกะบลูนะครับ แต่ตัวนี้จะมองเห็นตรงเลข3ตรงหน้าอกชัดเจนนะครับ ตัวอื่นจะมี มือมาบังนะครับ ชิ้นส่วนหัวก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ลงด้านบนมา ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยืนแบบไม่มีก้อนน้ำแข็งไม่ได้เลยนะครับ ของผม ล้มอย่างเดียวเลย ก็เลยจะขาดก้อนน้ำแข็งไม่ได้เลยนะครับ ตัวปืนนะครับ ก็รายละเอียดจัดว่าลงสีมาคร่าวๆได้โอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย โอ้ไม่โฟกัส สีก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องสีจะเข้มกว่าของจริงไหมนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเหมือนกันนะครับ 3L 3R นะครับ ตามซ้ายขวาเลยนะครับ ก็น้ำแข็ง สำหรับตัวที่4นะครับ ก็คือเดกะเยลโล่นะครับ
デカイエロー。
เดกะเยลโล่กับเดกะพิงค์จะมาท่าคล้ายๆกันเลยนะครับ โดยจะเป็นอันนี้จะเป็นท่าเล็งปืนมาด้านหน้านะครับ ส่วนปืนเขาก็จะงอหน่อยเนาะตามอายุนะครับ เพราะว่า ออกมาเมื่อตั้งแต่ปี 2004 นะครับ ฐานน้ำแข็งก็จะมีเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวผู้หญิงด้วยความที่เป็นท่านั่งเนาะ ไม่มีฐานน้ำแข็งก็จะสามารถ โพสได้ปกติครับ แต่ว่ามีไว้ใส่ไว้ก็ดีกว่าครับ นี่ดูกันใกล้ๆนะครับ สีจัดว่าโอเคเลยนะครับ เป็นสีเหลืองสว่างสวยเลย นะครับ ปืนด้านข้างตัวนะครับ ตรงแขนขวาก็จะมีสัญลักษณ์เนาะ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ไม่ได้กางเกงไม่ได้ขาดนะครับ แต่ว่า มันเป็นช่วงข้อต่อเขานะครับ ครับ เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้สามารถนั่งโพสได้ ไม่มีปัญหาล้มอะไรนะครับ ใส่ไม่ลง อ๋อ ใส่ด้านนี้ครับ ก็จะเล็งมาด้านหน้าแบบนี้เนาะ แต่ว่าปืนงุ้มลงหน่อย โอเคครับ สำหรับตัวที่ 5 นะครับ เดกะพิงค์นะครับ เดกะชมพูเนาะ เดกะหมายเลข 5 นะครับ ก็จะเป็นท่าเล็งปืนมาด้านหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะจับปืนคนละแบบกับของหมายเลข 4 เดกะเยลโล่นะครับ อันนี้จะเอาข้อมือซ้ายมาประคองเนาะ เพื่อไม่ให้ปืนมันสั่นตามในหนังนะครับ ตัวนี้สีสวยเลยครับ สีชมพู จัดว่าโอเคเลย อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านข้างอีกตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีเหมือนกันนะครับ 5L เอ้ย เป็น 5L 5R นะครับ แล้วก็ฐานน้ำแข็งก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นสีเหลืองทองอร่ามนะครับ เพราะว่าเก่าแล้วเนาะ ตัวรายละเอียดหน้าก็โอเคเลยนะครับ สำหรับ อันนี้ต่อไปนะครับ เป็นเวฟที่ 2 ของ Dekaranger นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเอามาให้ดู 3 ตัวนะครับ ตัวแรกของเวฟนี้นะครับ จะเป็น เดกะไบโลโบนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ตัวนี้จัดว่าลงสีได้โอเคเลยนะครับ สีน้ำเงิน สีเทา สีดำนะครับ โทนประมาณนี้เนาะ สีขาวนะครับ ล้อสามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้แบบ เบาๆ ซึ่งไม่รู้จะหมุนไปทำไมนะครับ ตรงหน้าอกก็เป็นมือของตัวร่างใหญ่เนาะ ก็ลงสีจัดว่าค่อนข้างครบถ้วนครับ ถึงจะไม่แบบเป๊ะ 100% แบบของงานดีลักซ์นะครับ ตัวหน้ากากนะครับ จะสามารถเปิดปิดได้นะครับ ถือว่าเป็นกิมมิคที่ มีก็ดีกว่าไม่มีครับ มีก็ได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ มือนะครับจะเป็นมือกลางนะครับ ไม่ได้จับอาวุธอะไรนะครับ เพราะว่าผมถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้เหมือนจะไม่มีอาวุธนะครับ ล้อตรงหน้าอกจะหมุนไม่ได้นะครับ ให้ดูหน้าชัดๆนะครับ โอเค สำหรับตัวต่อไปของเวฟที่2นะครับ ตัวนี้ก็คือ เดกะ เบรกนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ จะมาด้วยสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีทองนะครับ แต่ว่าตอนนี้งานหลายปีแล้ว สีเลยออกเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะครับ ตรงข้อมือนะครับก็จะมีที่แปลงร่างของเขาแล้วที่ซึ่งใช้เป็นอาวุธ ที่เป็นหมัดต่อยด้วยนะครับ สามารถถอดมือออกมาอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องถอดครับ ถอดมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็สวมไว้อย่างนี้เนาะ จะมีสัญลักษณ์ที่หน้าอกนะครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนว่า SPD นะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเล็กเกินนะครับ จะมีตรงที่เข็มขัดนะครับ อันนี้ตรงหน้าเขานะครับ ที่หัวจะลงสีมานะครับ แต่ว่าไม่ได้มีลายที่เป็นหัวหมานะครับ หัวสุนัข แล้วก็จะมีเหมือนไมโครโฟนติดอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มความเท่มั้งครับ เท่อยู่แล้ว มีด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฐานน้ำแข็งมาเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าไม่มีน้ำแข็งอันนี้ยืนไม่ได้เหมือนกัน ล้มอย่างเดียวเลยครับ ยืนยากมากตัวนี้ ด้านล่างก็จะเขียนเหมือนกับเวฟแรกนะครับ ตอนนี้เป็นตัวที่5ของเวฟที่2นะครับ ก็จะมี 5R 5L ฐานน้ำแข็งก็จะคู่กันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่าผลิตที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีจุด 4 จุดผมไม่รู้เขามีไว้ทำไมเนาะ นี่ด้านหลังครับ ที่แขนก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกับ Dekaranger wave ที่แล้วนะครับ แต่จะเป็นสีทองนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ทองแล้ว หัวสามารถหมุนได้นะครับ แต่ความจริงไม่ได้หมุนครับ มันถอดได้เลย ก็ท่าเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นท่าเหมือนเตรียมใช้พลังนะครับ ใช้ท่าไม้ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ต่อไปครับตัวที่3ของเวฟนี้นะครับ เวฟที่2จะเป็น Doggy Cougar นะครับ จะมาในท่ากอดอกนะครับ ถือว่าลงสีโอเคเลยนะครับ ตรงด้านข้างก็มีแถบเส้นสีดำมาให้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะปล่อยแบบเป็นขาวล้วนเลยอะไรอย่างนี้ แต่นี่เขาลงสีมาให้ โอเคอยู่ครับ ด้านข้างก็มีหัวไหล่มีสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร มีทำให้มันพิ้วๆตรงชายกับกางเกงชายกระโปรงนี่ด้วยนะครับ ชายผ้านี่ด้วย ให้มันดูไม่แข็งเกินเนาะ อันนี้หน้านะครับ ด็อกกี้คูเกอร์นะครับ หรือเดกะมาสเตอร์เนาะ แว่นสามารถถอดได้นะครับ สามารถเปิดได้แบบว่า เป็นยกขึ้นมาก็ได้ หรือว่า ถอดออกไปเลยนะครับ
Nope.
แต่ว่าถ้าถอดแล้วก็จะมีรูตรงขมับนะครับ ข้างตาเนาะ เพราะฉะนั้นใส่ไปก็จะ เท่กว่าครับ เพราะว่ามันมีรู ผมเลยสวมมันไว้ตลอดนะครับ แว่นก็จะเป็นชิ้น ดำๆเล็กๆนะครับ ด้านในไม่มีอะไรนะครับ ตรงผ้าจะมีนะครับ สัญลักษณ์ SPD นะครับ Special Police Dekaranger นะครับ ตัวนี้ผม ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะไม่ได้มีก้อนค้ำมาให้นะครับ เพราะว่าเท้าเขาค่อนข้างใหญ่ สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียน เป็น ปีที่ผลิตนะครับ แล้วก็ผลิตที่ไหนนะครับ ปี 2004 เนาะ ตามที่ ช่วงซีรีส์นี้ออกฉายเลยนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวงานกาชาปองของ Dekaranger นะครับ ก็จะชื่อชุดว่า Full Color Hero Dekaranger นะครับ ถือว่า สำหรับของผม ผมคิดว่าเขาลงสีมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เพราะว่าด้วยงานที่ขนาด ค่อนข้างเล็กนะครับ มีสีมาให้ในหลายๆจุดถือว่า โอเคเลยนะครับ ไม่ได้ดูแย่เลยนะครับ ซึ่ง จัดว่าสวยงามเลยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิป รีวิวแนวนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะพยายามหางานกาชาปองตัวเล็กๆที่ทำท่าโพสต์มารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับเรื่องอื่นๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเรื่องไหนที่เขาออกงานมาก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ